ขอบคุณค่ะคุณกรีการค่ะดิฉันนิติกาแสงสวัสดิ์นะคะ วันนี้ได้มาเกาะติดสถานการณ์นะคะ ที่หน้าห้องประชุมนะคะ โรงเรียนแห่งนี้ตามที่ปรากฏบนคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งตอนนี้ดิฉันอยู่หน้าห้องแล้วนะคะ คลิปที่เกิดขึ้นนะคะ ท่านผู้ชมคะผู้ปกครองบุกตบครูถึงห้องเรียนนะคะ โดยที่นักเรียน ท่ามกลางสายตาของนักเรียนทุกคนนะคะในห้องนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์ในห้องประชุมกันเลยค่ะ
จากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในคลิปวิดีโอบนโลกออนไลน์ ทุกท่านคงได้รับชมไปแล้วใช่ไหมคะ จากคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะคะส่งผลเสียมากๆเลยต่อชื่อเสียงของโรงเรียนเรา ดิฉันในฐานะเป็นผู้บริหารโรงเรียนแห่งนี้ จึงได้เชิญท่านรองทั้ง4ฝ่ายและก็คุณครูที่อยู่ในเหตุการณ์นี้นะคะมาร่วมปรึกษาหารือกันเพื่อหา แนวทางออกในการแก้ไขปัญหานี้ นะคะคือดิฉันอยากจะรู้ว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรบ้างคะคุณครูวิภาวันช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ดิฉันอยู่ในเหตุการณ์ทั้งสองครั้งจริงค่ะ เหตุการณ์ที่ผู้ปกครองได้เข้ามาทำร้ายครูเนี่ยเป็นเรื่องจริง ก่อนหน้านั้นเนี่ยได้มีการพูดคุยแล้วก็ต่อว่าครูก่อนจะทำร้ายร่างกายค่ะ ส่วนในเรื่องของการลงโทษเด็กเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ดิฉันไม่ทราบเหตุการณ์ก่อนหน้านะคะ แต่มีการลงโทษจริง ดิฉันก็อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ทราบเหตุการณ์เพียงเท่านี้ค่ะ
อ๋อเหตุการณ์เป็นอย่างนี้นี่เอง ท่านรองมัชรินทร์คะท่านมีความเห็นว่าอย่างไรคะ
ค่ะท่านผอคะ
ค่ะ
รองเนี่ยคิดว่าสิ่งที่คุณครูของเราทำเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะคะเนื่องจากว่าการทำโทษเด็กด้วยการตีเนี่ยทางกระทรวงก็ได้ยกเลิกไปแล้วแต่คุณครูของเราก็ยังจะทำโทษเด็กด้วยวิธีการแบบนี้ดังนั้นรองเนี่ยคิดว่าสิ่งที่คุณครูของเราทำเนี่ยมันไม่ถูกต้องเลยค่ะท่านผอ ค่ะท่านผอรองเนี่ยขอเสนอนะคะว่าความผิดครั้งนี้นะคะเราควรจะส่งเรื่องเนี่ยไปถึงกระทรวงเพื่อให้ผู้ใหญ่ได้รับทราบพฤติกรรมของครูของเราแล้วให้ท่านผู้ใหญ่เนี่ยลงมาเพื่อช่วยในการตัดสินปัญหาในครั้งนี้ค่ะท่านผอจึงจะเหมาะสมที่สุดค่ะ
ขอบคุณค่ะท่านรองพัชรินทร์ที่ได้เสนอความคิดเห็นนะคะค่ะดิฉันอยากจะฟังท่านรองสุธิดาบ้างนะคะว่าท่านจะให้แนวทางในการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรค่ะ
ค่ะท่านผอสำหรับรองนะคะรองไม่เห็นด้วยกับท่านรองพัชรินนะคะถึงแม้ว่าครูเราจะทำผิดจริงที่ไปตีนักเรียนนะคะแต่ว่าผู้ปกครองก็ไม่ควรที่จะใช้ความรุนแรงถึงขั้นลงไม้ลงมือกับครูเรานะคะ ท่านรองเนี่ยไม่เห็นด้วยกับ ผู้ปกครองค่ะถ้าจะมีการทำโทษหรือว่า ทำโทษทางวินัยครูเราเนี่ยก็ขอแค่เป็นการตักเตือนดีไหมคะท่านผอ.
ขอบคุณค่ะท่านรองสุธิดาที่ได้ ให้แนวทางในการแก้ไขปัญหานะคะ ต่อไปขอเชิญท่านรองวิภาวันด้วยค่ะ
ค่ะท่านผอในส่วนตัวของดิฉันนะคะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมองว่าการกระทำของผู้ปกครองเนี่ยเกินเหตุเกินไปนะคะ เนื่องจากโรงเรียนเนี่ยเป็นสถานที่ราชการ และเป็นสถานที่ให้ความรู้ และอบรมบ่มนิสัยนักเรียน การที่ผู้ปกครองมาแสดงพฤติกรรมแบบนี้ต่อหน้านักเรียนเป็นสิ่งที่ไม่สมควรค่ะ ซึ่งการที่ครูเราเนี่ยลงโทษนักเรียนผิดจริง แต่การลงโทษครูเรา ดิฉันเห็นด้วยกับท่านรองสุทธิดาค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะท่านรองวิภาวันนะคะต่อไปขอเชิญท่านรองจุลีพรได้ช่วย ออกความคิดเห็นนิดนึงค่ะ
ค่ะผอคะจากที่ท่านรองแต่ละฝ่ายเสนอความคิดเห็นมาค่ะดิฉันความคิดเห็นส่วนตัวของดิฉันเลยนะคะดิฉันคิดว่า เราน่าจะตั้งกรรมการสอบสวนดีกว่าไหมคะท่านผอเพราะว่ามันจะเป็นความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายเพราะตอนนี้เราไม่รู้อะค่ะว่า ครูเราเองที่ผิดหรือท่านผู้ปกครองที่ผิดเพราะฉะนั้นดิฉันว่าน่าจะตั้งกรรมการสอบสวนดีกว่านะคะมันถึงจะยุติธรรมสำหรับสองฝ่ายค่ะผอค่ะ
ค่ะขอขอบคุณท่านรองทั้ง4ฝ่ายนะคะที่ได้แสดงความคิดเห็นสำหรับปัญหานี้นะคะสำหรับท่านรองพัชรินทร์นะคะ คำพูดของท่านรองก็ดูรุนแรงไปสำหรับครูของเรานะคะส่วนท่านรองสุธิดาก็ดูจะเอ็นเอียงไปสำหรับครูนะคะ ค่ะผอ.คิดว่าเราน่าจะตั้งคณะกรรมการกลางขึ้นมาเพื่อตัดสินนะคะเพื่อสอบสวนนะคะ เพื่อความเป็นยุติธรรมให้กับทั้งสองฝ่าย ดีไหมคะ
ดีค่ะ
โอเคนะคะเราจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนค่ะ โอเคค่ะ
ท่านผู้ชมคะจากห้องประชุมฝ่ายบริหารนะคะได้มีการลงมติโดยท่านผู้อำนวยการได้มีการตัดสินใจว่า จะต้องตั้งคณะกรรมการกลางเพื่อสอบสวนนะคะ ในวันนี้รายการของเรานะคะดิฉันพิธีกรภาคสนาม รายการเรื่องเล่าสาวถึงที่ ขอตัดท่านผู้ชมไปยังห้องส่งค่ะขอบคุณค่ะ